สวัสดีจ้าอ่าวันนี้นะครับพบกับช่องบีมลิสอีกนะครับผมวันนี้นะครับพี่บีมก็จะมา พูดถึงนะครับ ลืมเติมเงินนะครับลืมเติมเงินอะไรนะครับบางคนสมัครอินเทอร์เน็ต ต่อโปรไปแล้ว นะครับแต่ว่าลืมเติมเงินเข้าไปในซิม นะครับเป็นเน็ตสี่เมกะบิตนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสี่เมกะบิตสามสิบกิกะไบต์นะครับนานสามสิบวันเลย นะครับลืมเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับไม่รู้จะทำอย่างไรนะพอกดเลขรหัสเก่านะครับพอกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดสามแปดอะไรนี่แหละนะฮะก็ไม่สามารถกดได้ใช่ไหมแต่มันไม่สามารถต่อโปรได้นะครับวันนี้ก็จะมามีวิธีอะไรมาบอกทุกคนนะครับโปรหลุดนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยโปรหลุดทำยังไงดีนะต้องการที่จะ เอา โปรกลับมาด้วยฉันต้องการที่จะเอาโปรกลับมานะครับแต่ว่า มันไม่สามารถ ต่อโปรได้ใช่ไหมแต่บางทีเราบางที ลืมเติมเงินนะครับเราลืมเติมเงินเข้าไปในซิมหรือว่าเพื่อนๆลืมเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับแต่ดันไม่สามารถสมัครได้เฉยเลยเอ้าแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคือลืมเติมเข้าไปในซิมจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะเติมนะถ้าตั้งใจเติมมันก็จะ มันก็จะตัดเองนะถ้าไม่ได้ตั้งใจเติมมันก็จะ ไม่เป็นไรนะครับก็มีวิธีมาแก้เลย นะครับอันดับแรกนะครับถ้าเราลืมต่อโปรนะครับหรือว่าโปรหลุดไปแล้วลืมเติมเงินเข้าไปในซิมโปรหลุดหลุดออกไปเลยครับอ่า หลุดออกไปถาวรเลยนะครับ เราก็ไม่สามารถสมัครอินเทอร์เน็ตได้เท่านั้น นะครับไม่รู้โปรหลุดหรือเปล่านะ คือบางคนบอกว่าโปรหลุดนะครับแต่ว่าลืมเติมเงินเข้าไปไม่สามารถสมัครได้แล้วนะ คือลืมเติมเงินนานเข้าประมาณสามสิบวันลืมต่อโปรนะครับเราก็เลยดื้อเราก็เลย รู้ว่าลืมต่อโปรนี่นะครับ เอส เอ็ม เอส มันส่งมาทุกเดือนนะครับว่ากรุณาเติมเงินอย่าลืมต่อโปรนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมสี่เมกะบิตราคาหนึ่งร้อยบาทสามสิบกิกเออหนึ่งร้อยบาทสามสิบวันนะครับอ่าเป็นจำนวนสามสิบกิกลืมเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับกะว่าโปรนี้จะเป็นสามสิบวันด้วยนะครับลืมเติมเข้าไปในซิมนะครับโปรนี้โคตรสวยนะบางคนบอกว่าโปรนี้โคตรสวยแต่ลืมเติมเงินเข้าไปในซิมนะคือ เอส เอ็ม เอส มันมาบอกมาว่าลืมเติมเงินนะ อ่ะโอเคนะครับวิธีการแก้เลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับใครที่ลืมเติมเงินเข้าไปในซิม นะครับกดตามนี้เลยนะครับที่ผมบอกนะไปดูคลิปเก่าของผม นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกคลิปนี้นะ บอกคลิปนี้เลยไม่ต้องไปดูคลิปเก่าแล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมลงไปเมื่อกี้เราไปดูได้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ นะครับที่ยังไม่ได้เปิดคลิปมาเลยนะครับก็คือถ้าลืมเติมเงินเข้า ไปในซิมประมาณหนึ่งร้อยบาทสี่เมกนะครับสี่เมกะบิตราคาหนึ่งร้อยบาทนะสามสิบกิกสามสิบวันนะต่ออัตโนมัติหกรอบแต่ว่าลืมเติมเงินเข้าไปในซิม นะครับกดอะไรนะครับก็กดตามนี้เลยนะครับลองกดสมัครดูก่อนนะครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันเก้าแปดสามแปดสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะครับเป็นการสมัครเน็ตหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อเอาโปรเก่ากลับคืนมานะครับโปรตัวเก่าที่เราสมัครไปมันจะเป็นรายอาทิตย์สามสิบวันนะครับลองเอาอันนี้ มาสมัครดูก่อนนะครับถ้าเกิดมันขึ้นว่าสมัครได้แสดงว่าสำเร็จแล้วนะเออนะครับถ้ามันขึ้นว่าไม่สามารถสมัครได้แสดงว่าเสียใจแล้วนะว่าโปรนี้หลุดไปแล้วไม่สามารถสมัครได้มันก็ต้องหาโปรใหม่ใช่ไหม เออ บางคนบอกว่าสามสิบวันเนี่ยมันสมัครได้นะครับบางซิมบางคนเท่านั้นนะที่มันสามารถสมัครได้เลยนะ อ่า โอเคนะ อ่า ถ้าใครลืมต่อโปรหรือว่าลืมเติมเงินเข้าไปในซิมนะครับแนะนำให้เติมไปหนึ่งร้อยบาทนะครับมันก็จะตัดโปรออกนะครับถ้า เกิดเขาบอกว่า เออไม่สามารถสมัครได้แล้วเราลืมเติมเงินเข้าไปตั้งนานนะครับโปรมันหลุดไปแสดงว่าไม่สามารถสมัครได้ถ้าเราถ้าเรา เติมเงินไว้ก่อนมันก็จะตัดโปรไปไม่ต้องมากดสมัครใหม่แล้วนะครับแต่วิธีที่มีสองอย่างนะครับก็คือต้องกดสมัครใหม่เท่านั้นนะครับโอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบีมบิทให้ด้วยนะครับช่องพี่บีมเอง นะครับถ้าใครลืมเติมนะครับ อย่าลืมเติมด้วยนะอ่าลืมไม่ได้นะห้ามลืมเติมอย่าลืมเติมเลยนะครับเติมก่อนวันที่ ถ้าอย่างเช่นสมมติเน็ตมันหมดวันที่เก้าก็เติมวันที่สิบสอง นะครับอ่าเติมวันที่สองไว้ก่อนมันจะตัดโปรไปนะก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคถ้าใครชอบกันไปก็จัดกันเลยนะครับไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะช่องบีมบิทเลยนะครับช่องบีมเองนะครับกด subscribe ไว้เลยนะครับโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ